ครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ ที่เดิม กับเมนูวันนี้ของเรา นี่วันพุธครับ อืม สันกับวันพุธ วันนี้เด็กไปสอบเนี่ยเออไปสอบวันแรก สิบสาม สอบสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบห้า ลูกชายไปสอบ กับ ลูกสาว เมนูนี้ แนะนำก็คือ นี่ครับ เนื้อผัดใบยี่หร่า โอ้นี่สุดยอดเลย เผ็ดจี๊ด โอ้ใส่พริกเยอะมาก ลมเดี๋ยวปิวเลย บรรยากาศดี ตรงเถียงคลองของเราเถียงเขาเรียกเถียงเถียงคลอง เขามีเถียงนาฮะอันนี้คือเถียงคลอง อือหือ มีปลาเค็มด้วยนะครับผม นี่เป็นปลาสลิดเค็ม ปลาสลิดเค็มก็จาก บ่อของเราที่วิทย์เมื่อวานนี้นะครับ แต่ไม่เยอะปลาไม่ปล่อยเยอะ ปลาธรรมชาติ อันนี้ก็บรรยากาศ แจ๋วเลยนะครับ จะได้ปลาหรือเปล่า ไม่มาไม่ได้ เงียบเงียบ นกเยอะกันนะเนี่ย เบาหน่อยดิ เออ ธรรมชาติครับ ยินเสียงนกก็สบายใจนะครับ มากินข้าวกัน เอ้ย ส้มลูกหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่เนื้อเค็ม เนื้อเค็มทอด เจ๋ว เจ๋วเราเจ๋ว อ๋อ เนื้อ อร่อย ไม่มีคนถ่ายให้ครับต้องถ่ายเอง อืมเนาะกลับกล้องมาอร่อยมาก เด็ดเลย เป็นเนื้อผัดที่อร่อยมาก เป็นคล้ายโคขุนนะตัวนี้ เขาจะหอมมีความหอม อืม เยี่ยม โดนกับเนื้อเค็มหน่อยอะ เข้ากล้องครับเข้ากล้อง มาอุ้ย ต้องรีบต้องรีบไปเรื่อย นี่ไม่ได้ไปไหนอ่ะ กินข้าวที่บ้าน ไม่มีธุระที่ไหนวันนี้ เผ็ดไปหน่อยเผ็ดเผ็ดเผ็ดจี๊ด เอาไปใส่ตัวดี อืม อืม สุดต้น บรรยากาศ ด้านหลัง เยี่ยม มาคำหนึ่ง กล่อง เสียงนกดังจริงเลย มา ลุย อืม ไปครับสวัสดีครับ